ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ดิฉันนางสาววิไลวรรณนะคะ ก็วันนี้จะมา อ่า แลกเปลี่ยนนะคะ บทเรียนและก็ประสบการณ์ในการเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษในต่างประเทศนะคะ ซึ่ง อ่า โบเองอะค่ะ ก็ได้ ได้ อ่า เป็นตัวแทนคณะไปนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการอบรมภาษาอังกฤษนะคะ ที่ประเทศแคนาดานะคะ โดยระยะเวลาในการ อบรมภาษาต่างประเทศอะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็น ช่วงของการเรียนออนไลน์นะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะร่วมเรียนกับอาจารย์คณะอื่นๆในมหาลัยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเรียนในส่วนของออนไซต์ก็คือ วันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภานะคะ ที่มหาวิทยาลัยวิกตอเรียที่แคนาดานะคะ ก็เดี๋ยวโบจะอธิบายในรายละเอียดต่างๆนะคะ ตามสไลด์นะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็คือในช่วงแรกอะค่ะ เราก็จะมีการประชุมก่อนนะคะ กับ อาจารย์แต่ละคณะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ได้ไปด้วยกันนะคะ ว่า เราต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงเนาะ โดยช่วงแรกอะค่ะ เราก็จะมีการเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ เราโดยที่การเรียนออนไลน์เนี่ย เราจะแบ่งคลาสนะคะ เป็นระดับต่างๆ ซึ่งการแบ่งคลาสเนี่ย เราก็จะเริ่มจากการทำข้อสอบนะคะ ทางมหาลัยเนี่ยก็จะมีข้อสอบให้เราได้ทำทำข้อสอบออนไลน์ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะดูคะแนน แล้วก็จะทำการแบ่งกลุ่มนะคะ ซึ่ง ซึ่ง กลุ่มที่โบเรียนเนี่ยก็จะเป็นเลเวลที่สามนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอ พอได้ ระดับแล้วว่าเราอยู่ระดับไหนนะคะ ดังนั้นเราก็จะเข้าสู่การเรียนของเขา โดยที่เราก็จะเข้า ลงทะเบียนนะคะ ในระบบของมหาลัยตามตามนักศึกษาของกระบวนการการรับนักศึกษาของเขาเลยนะคะ แล้วก็ในแต่ละอาทิตย์นะคะ ในแต่ละวันอย่างเงี้ย อาจารย์ที่ดูแลดูแลเรื่องการสอนนะคะ เขาก็จะให้หัวข้อมา แล้วเราก็ต้องทำการ ทำการทำข้อสอบ ทำการศึกษา และในแต่ละวันก็จะมีการพูดคุยอะค่ะ ทุกๆวันเป็น เวลาวันหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งในการเรียนตอนนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีการสนทนาการอาจารย์ให้หัวข้อมา ก็จะมีการแบ่งกลุ่มย่อย แล้วก็คุยกับอาจารย์ภาษาอังกฤษในทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันคุยกันให้หัวข้อมาก็จะตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือน เพื่อเป็นการที่แบบเราจะฝึก skill ก่อนที่เราจะไป อ่า ไปเรียนจริงๆที่ ที่ทางแคนาดานะคะ หลังจากที่เราเรียนครบแล้วเนี่ย ช่วงระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งเดือนนะคะ เราก็ จะได้เดินทางไปที่ประเทศแคนาดานะคะ ซึ่งเราก็ช่วงที่เราเดินทางอะค่ะ เราก็จะมี เราก็จะรวมตัวกันที่ สุวรรณภูมินะคะแล้วเราก็ เดินทางนะคะโดยที่จะมีการเดินทางจากประเทศไทยไปแคนาดาเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องอยู่ที่จุดหนึ่งนะคะโดยที่เราจะไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งการเดินทางไปแคนาดาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาระยะเวลาที่ค่อนข้างนานมากนะคะจากประเทศไทยเนี่ยไปญี่ปุ่นก็จะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงจากนั้นเราก็จะรอเครื่องก็จะใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะจากนั้นเราก็ นั่งเครื่องไปที่แคนาดาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะไปลงที่ที่แวนคูเวอร์นะคะก็จะใช้เวลาเกือบประมาณเกือบสิบชั่วโมงจากนั้นจากแวนคูเวอร์เนี่ยเราก็จะต้องนั่งเครื่องสายการบินภายในของเขาอีกนะคะ ของ Air Canada ไปที่วิกตอเรียซึ่งปกติแล้วจาก จากแวนคูเวอร์ไปวิกตอเรียเนี่ยเขาสามารถเดินทางได้ได้หลายแบบนะคะก็คือจะไปเครื่องก็ได้หรือว่าจะไป โดยเรือก็ได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวนานมากๆนะคะพอไปถึงแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น เป็นหอพักที่ที่เราได้ได้ไปพักนะคะก็คือโชคดีว่าที่เราช่วงที่เราไปเนี่ยหอพักอันเนี้ยก็คือเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่พอดีดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเออได้ได้เหมือนว่าได้เข้าไปกลุ่มแรกเลยนะคะดังนั้นเนี่ยในในหอพักก็จะยังไม่ค่อยมีนักศึกษา ที่อื่นเท่าไหร่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนเป็นช่วงปิดเทอมของเขาด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องนะคะเราก็จะได้ห้อง เอ่อที่เราไปกันเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนนะคะเราก็จะได้ห้องห้องนอนห้องใครห้องมันนะคะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศแล้วก็รูปของห้องนะคะก็จะเป็นเตียงค่อนข้างที่จะสูงแต่เขาก็จะมี มีตู้มีโต๊ะให้แล้วก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะเราก็ก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกวันโดยห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นโซนที่เป็น โซนที่แบบเป็นชักโครกแล้วก็โซนที่เป็นแบบว่าอาบน้ำนะคะซึ่งเราก็ ก็จะต้องแบบรักษาความสะอาดด้วยนะคะแล้วก็จะมีห้องที่เป็น study ห้องแบบเหมือนห้องทำงานอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเวลาจะทำงานอะไรกันก็จะมีห้องให้ด้วยห้องนึงแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีบริเวณที่เป็น meeting room ให้เราแบบมานั่งกินทำกิจกรรมอะไรต่างๆซึ่งโดย หอพักเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ถ้าสักประมาณสี่ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะยามก็จะต้องเดินมาตรวจทุกๆวันเนี่ยค่ะการแบ่งการพักก็จะแบ่งเป็นโซนผู้หญิงโซนผู้ชายนะคะ ก็ก็ ก็ได้แบบว่าเหมือนเราไปอยู่หอสมัยเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพอตอนเช้าอะค่ะเราก็จะ มากินข้าวซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้ชีวิตในมหาลัยเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตึกด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นตึกที่ที่เป็นตึกทานข้าวเวลาทานข้าวเนี่ยค่ะอาหารที่นี่เขาจะเป็นแบบว่าชั่งกิโลอะค่ะเหมือนว่าเราจะตักของอะไรก็ได้เหมือนเราจะตักของอันไหนก็ได้แต่ แต่ถ้าเราแบบหนักเนี่ยค่ะราคาก็จะสูงไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็น ข้าวอะไรเงี้ยทุกอย่างจะชั่งกิโลหมดเลยนะคะอาหารก็จะก็จะค่อนข้างซ้ำจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไม่ค่อยจะไม่ค่อยแบบว่ามีเมนูที่หลากหลายเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกๆวัน นะคะก็ โรงอาหารเขาก็จะจะเปิดทั้งวันแต่ก็จะอยู่แค่ช่วงบ่ายอะค่ะประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็จะจะเริ่มปิดละ อ่าส่วนของโรงอาหารของเขาก็จะมีหลายหลายโซนถ้าถ้าส่วนนี้ก็จะเป็นโรงอาหารส่วนที่เปิดเช้าที่สุดแต่อีกตึกนึงก็จะแบบเปิดช่วงสายหน่อยก็จะเป็นการเปิดอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาอาหารก็ค่อนข้างที่จะถูกถูกกว่าข้างนอกแต่ถามว่าเทียบกับบ้านเราก็คือราคาค่อนข้างที่จะจะแพงนะคะ จากนั้น วันที่เรามาวันแรกอะค่ะเราก็ต้องเข้าเรียนเลยในทุกๆวันเราจะเรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงถึงเที่ยงนะคะในช่วงเช้าเราก็จะเข้าคอร์สของของใครของมันที่เราสอบวัดระดับได้อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เนี่ยค่ะอาจารย์ผู้หญิงชื่ออาจารย์ดาก็ก็ใจดีมากๆเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำมีงาน งานให้เราทำซึ่งอาจารย์ดาเนี่ยค่ะเขาจะสอนเราตั้งแต่ตอนช่วงที่เราออนไลน์อยู่แล้วดังนั้นเราก็จะมีความคุ้นเคยกันกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วพอมาเจอตัวจริงก็ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักงานก็จะแบบมีทั้งงานเดี่ยวงานกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็จะมอบหมายให้เราไปทำแล้วก็เราก็ต้องมาแบบว่าอธิบายนะคะในช่วงเช้าก็จะเรียนเก้าโมงถึงเที่ยงจากนั้นเราก็จะมีเวลาพักอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากนั้นตอนบ่ายนะคะเราก็จะไปเรียนไปเรียนต่ออีกที่หนึ่งซึ่งอีก ตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นการก็จะเคี่ยวเข้มข้นขึ้นมานิดนึงจะเป็นแบบว่าหลักการทดสอบที่ที่หลักการสอนเนี่ยค่ะเหมือนว่าเราไปสอนที่มหาลัยเนี่ยเราควรจะมีหลักการสอนนักศึกษายังไงนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยซึ่งก็ อันนี้ถ้าเป็นช่วงตอนบ่ายเนี่ยค่ะจะเป็นคลาสที่แบบรวมคอร์สทุกคอร์สมาอยู่ด้วยกันดังนั้นเราก็จะได้เจอกันทุกๆคนที่ที่เราไปที่นู่นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยค่ะซึ่งอาจารย์เขาก็จะให้เรามา present แล้วก็ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงนักศึกษาอีกห้องนึงทั้งนักศึกษาที่เราไปด้วยกันหรือว่านักศึกษาที่อยู่อยู่ ต่างประเทศนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะมาอยู่ที่แคนาดาเยอะมากเขาก็จะเหมือนแบบมาตามกลุ่มแล้วก็ให้คะแนนเวลาเราเรา present อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอธิบายให้เขาให้เขาเหมือนแบบอันนี้ก็คือเป็นงานที่เราทำเกี่ยวกับว่าโปรแกรมการท่องเที่ยวในแคนาดาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเหมือนมาเลือกช้อปปิ้งว่าเราสนใจงานที่เราทำไหมถ้าเขาสนใจเขาก็ให้คะแนนเราถ้ากลุ่มไหนได้คะแนนเยอะสุดกลุ่มนั้นก็จะก็จะได้รางวัลอะไรเงี้ยไปนะคะซึ่งก็จะมีงานอย่างเงี้ยทุกๆวันในตอนเช้าเก้าโมงถึงเที่ยงก็จะมีเรียนอย่างนี้ทุกวัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่เราทำโปรเจกต์ดังนั้นเราก็จะสลับกลุ่มที่เราไปด้วยกันก็จะสลับกลุ่มที่ทำงานด้วยกันอยู่ตลอดเวลาทีนี้ฝรั่งเนี่ยค่ะจะเห็นอาจารย์ฝรั่งก็จะมีหลายๆท่านนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะวนเวียนอาจารย์ฝรั่งเนี่ยมาเหมือนมาแบบเขาจะเป็น volunteer ค่ะเป็นอาสาแล้วก็เหมือนมาสอนเราอะไรเงี้ย สอนเราสอนแบบ การออกเสียงสอนการใช้ภาษาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งรู้สึกว่า ว่าเป็นแบบโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ อันนี้ก็บางครั้งตอนพักเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีจะมีห้องที่เรียกว่า learning center จะเป็นห้องที่เหมือนให้เราอะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษโดยที่ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ตามโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเหมือนว่าเขาจะเป็นอาสาสมัครเพื่อให้เราแบบว่ามาฝึกเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับเขาอยากจะแบบฝึกเราอยากจะแบบพูดภาษาอังกฤษเก่งๆเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบให้เรามามาคุยกับเขาได้ทุกเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เนี่ยค่ะอย่างที่เราไปก็ไปกับก็ไปกับทุกวันก็ก็สนุกดีเขาก็จะพวกนี้ก็จะเป็นราชการเกษียณหรือว่าแบบว่าคนที่เขาอยากจะเอ่อมาช่วยเหลือนักศึกษาต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีทั้งนักศึกษาส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยที่เราจะพบก็จะมีนักศึกษาญี่ปุ่นอย่างที่แจ้งนะคะก็จะมีญี่ปุ่นคนไทยนี่น้อยมากนะคะที่นู่นนี่เราพบเด็กคนไทยแค่คนคนเดียวตอนที่เราอยู่นะคะแล้วก็อีกกลุ่มก็เป็นกลุ่มของเกาหลีก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงส่วนตอนช่วงตอนตอนบ่ายนะคะอย่างที่บอกก็คือเขาจะมีการอบรมการเรียนการสอนและบางครั้งเนี่ยเขาก็จะพาเราไปทัวร์มหาวิทยาลัยนะคะอย่างในรูปเนี่ยนี้ก็จะเป็นห้องสมุดของเขาเขาก็จะพาไปดูว่าห้องสมุดเขาเป็นยังไงศูนย์การเรียนรู้ของเขาเนี่ยแต่ละที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงเราก็ก็จะเข้าไปเหมือนไปแชร์กับเขานะคะก็จะมีห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนบางวันเนี่ยเขาก็จะให้เรานำบทเรียนที่เราเรียนในช่วงเช้าเนี่ยค่ะไปใช้ไปใช้จริงในแบบว่าในสถานที่ต่างๆให้เราไปฝึกคุยกับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่ที่เราไปคนที่แคนาดาค่ะต้องต้องบอกว่าเป็นฝรั่งที่แบบค่อนข้างใจดีเวลาไปไหนเนี่ยเขาก็จะทักทายเราตลอดเลยแบบว่าจะทักทายแบบ hello แบบ how are you today อะไรเงี้ยทุกทุกวันเจอใครเขาก็จะทักค่อนข้างที่จะเป็นฝรั่งที่แบบใจดีมากค่ะอันนี้เราก็ได้ไปมหาลัยเขาพาไปทัศนศึกษาค่ะที่แบบเหมือนเป็นที่เหมือนอ่าเป็นเหมือนแบบว่าที่ว่าการไม่แน่ใจว่าว่าเป็นที่ว่าการอำเภอเขาหรือว่าเป็นแบบทำเนียบอะไรเงี้ยของเขาอะค่ะเขาก็พาเราไปไปเที่ยวแล้วก็ไปดูสถาปัตยกรรมของของอ่าวิกตอเรียนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ที่มีชื่อเสียงของวิกตอเรียก็คือ Fisherman Wharf ก็จะเป็นเกี่ยวกับท่าเรือเพราะว่าอ่าวิกตอเรียเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆนะคะดังนั้นเนี่ยจะล้อมรอบด้วยน้ำดังนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นที่ที่แบบอ่าเขาภูมิใจนำเสนอเลยว่าเป็นแหล่งที่ที่เขาอะแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเราก็ก็ได้ไปนะคะดังนั้นเขาก็จะให้เราแบบเหมือนฝึกอ่ะเราจะได้เรียนเรื่องการเงินของเขาด้วยว่าเหรียญของเขาแบงก์ของเขาเป็นยังไงเนี่ยค่ะให้ไปฝึกการใช้อาจารย์ก็จะคอยประกบก็จะมี volunteer ค่ะที่เขาพาเราไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะคอยดูว่าแบบเออเราสามารถพูดได้ไหมทำได้ไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่เราเดินไปค่ะก็ที่วิกตอเรียเองเนี่ยเขาก็จะมีแบบความเชื่อนะคะที่แบบเมื่อก่อนเป็นเกาะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความเชื่อในการแบบบูชาแบบว่าสัตว์ต่างๆอันนี้ก็เป็นงานที่ที่ได้เรียนด้วยเหมือนกันอาจารย์ก็จะให้เราวาดรูปวาดรูปแบบว่าที่เราไปพบว่าเราเจอสัตว์อะไรบ้างอะไร ส่วนอันนี้เป็น เป็นคล้ายๆสวนดอกไม้ที่มีชื่อเสียงของของประเทศเขาอะนะคะ ก็ ที่ที่รู้สึกชื่อว่าบุชาดนะคะ อันนี้เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อเข้าไปแต่ก็จะได้ rate ราคาของนักศึกษาอะไรเงี้ย ถ้าถ้าเราไปเองเนี่ยราคาจะสูงมาก ก็จะพาไปดูธรรมชาติบรรยากาศอะไรต่างๆนะคะ โดยที่อาจารย์ก็จะตามเราไปทุกๆที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น museum นะคะ ก็คือวิวัฒนาการของเกาะนี้ว่าแบบตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมันมีวิวัฒนาการยังไง มีสัตว์อะไร มี กลุ่มไหนที่เข้ามาอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก็ก็สวยสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเราได้มีโอกาสได้ไปร้านอาหารไทยที่ที่นู่นด้วยนะคะ เราก็แปลกใจหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน อาหารไทยที่นู่นนี่คือทุกอย่างเนี่ยจะเมนูเมนูเนี่ยก็จะ เต็มไปด้วยแบบแครอทกับบรอกโคลีอะไรเงี้ยค่ะ ต้มยำกุ้งก็จะใส่แครอทกับบรอกโคลีอย่างเงี้ย แล้วอาหารก็ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เราเจอร้านอาหารไทยเนี่ยค่ะ ก็จะเจอนักเด็กเด็กไทยเขาก็เล่าให้ฟังว่า อย่างเขาอะมามาเรียนเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้แต่ทำงานเนี่ยวีซ่าทำงานเขาไม่สามารถที่จะมาทำงานได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นกฎกฎแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแต่แต่เด็กไทยเรียนอยู่ที่แคนาดาที่วิกตอเรียเนี่ยค่ะ ก็มีจำนวนไม่มากนะคะ ก็ก็รู้สึกว่าจะแบบรู้จักกันทางนั้นเลย เวลาไปร้านอาหารไทยที่นู่นเขาก็จะแบบเออรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนไทยที่นู่นก็น่ารักมาก นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น downtown คือด้วยความที่ว่าเราเรียนนะคะ เราจะเรียนเก้าโมงถึงเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงถึงสี่โมงทุกๆวัน ดังนั้นเนี่ยเราจะมีเวลาที่จะได้ออกมาเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าออกมาดูเมืองเขาอะไรเงี้ย แค่ประมาณแบบ ไม่นาน เพราะว่า ด้วยระยะเวลาที่จำกัด แล้วทางนู้นเขาจะมืดเร็วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเวลาได้ได้มาเดินอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่นานมาก เราจะมีรถรถที่นู่น ทันเขาเรียกอะไรนะคะ การขนส่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสะดวก คือที่มหาลัยอะค่ะ เขาจะมอบบัตรบัตรเหมือนแบบว่าเป็น ขึ้นขึ้น ขึ้นรถเมล์อะค่ะ เป็นบัตรฟรีเนาะคะ เราสามารถไปที่ไหนก็ได้ เราก็จะขึ้นรถเมล์ไปที่นู่นที่นี่ได้ตลอดโดยที่ ระบบขนส่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัย แล้วก็แบบมาเวลาตรงค่อนข้างที่จะตรงเป๊ะมากนะคะ เราก็จะเดินทางโดยรถก็สะดวกมากนะคะ เมืองวิกตอเรียเป็นเมืองเล็กๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาพอไปสักอาทิตย์เราก็พอจะรู้แล้วว่าไปที่ไหนยังไง แต่อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเรามีเวลาได้แค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เราต้องรีบกลับหอละ นะคะ อันนี้ก็ ในส่วนของ downtown ของเขาอะค่ะ ก็รถเขาก็จะไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดิน เดินแบบเดินทางโดยรถเมล์กันซะส่วนใหญ่ นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเรียนนะคะ เราก็จะมีการสอบนะคะ แล้วก็ทางมหาลัยอ่ะเขาก็จะมีการ จัดกิจกรรมให้เรานะคะ เพื่อเลี้ยงแบบขอบคุณแล้วก็เลี้ยง แบบว่า แลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นงานพิธีการจบจบการศึกษาของเรานะคะ อาจารย์ที่ที่แบบว่า ได้สอนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมา มา มางานนี้กัน แล้วก็แบบว่ามากล่าวความประทับใจ แล้วก็มอบเกียรติบัตรที่เราแบบว่าในการสอบแต่ละหัวข้ออะไรอย่างนี้ให้เรานะคะนะซึ่งก็จะเป็น เป็นแบบว่าประสบการณ์ในการ ศึกษาที่ภาษาอะไรเงี้ยค่ะที่ที่ได้รับแบบความรู้แล้วก็ความสนุกแล้วก็แบบได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้เรียนรู้แบบว่าหลาย ๆ อย่างในประเทศของเขาอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่ดีมาก ๆ นะคะ ค่ะ ก็ ทั้งหมดก็เรียบร้อยค่ะ ก็คือเป็นอันนี้ก็คือ ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจากการที่เราไปเรียนเนี่ยเราทำให้เรารู้ว่าการที่เราได้พูดภาษาอังกฤษอะค่ะ ทุกๆวันหรือว่าได้แบบพบเจอฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เขาก็แนะนำว่าเวลาเราจะเรียนอะไรเงี้ยให้เรากล้าพูดไปเลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเรา คือถ้าเราไม่กล้าอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะพูดได้มันก็จะจะยากมาก แต่ถ้าเราได้ฝึกทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะทำให้เราแบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะ จบการนำเสนอประมาณนี้ค่ะ มีท่านไหนแบบว่า มีคำถามเลยไหมคะ ไฮโย ว่าไงคะอาจารย์วรนุช
จากจากจากที่อาจารย์โวไปมานี่คิดว่าแบบว่าทางมหาลัยหรือทางคณะเนี่ยควรมีการส่งเสริมให้มีในเรื่องของการจัดอบรมประมาณหรือแนวนี้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ค่ะจากจากที่ไปมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่แบบว่าดีมากๆอะค่ะเพราะว่าเหมือนว่าเราได้มีการฝึกภาษาอะค่ะแบบโดยกับเจ้าของภาษาเองบางทีเนี่ยถ้าเราตอนแรกเราก็ค่อนข้างที่จะกังวลกับเรื่องเรื่องภาษาเนาะแต่เหมือนว่าถ้าเราได้ฝึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีโครงการอย่างเงี้ยให้เราคอยได้ฝึกตลอดอย่างเงี้ย เออเราคิดว่ามันจะเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ให้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาภาษาอังกฤษได้ได้ดีขึ้นอย่างอย่างที่ที่ไปที่นู่นนะคะอาจารย์ที่นู่นนะคะเขาแนะนำบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติกลับไปแล้วแล้วคุณจะทำยังไงอะไรเงี้ยแบบคุณจะฝึกภาษาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยถ้าแบบ มีโอกาสอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้แบบกลับมาหรือว่าอยากให้แบบว่ามี มีโครงการอะไรอย่างเงี้ยได้ไปต่างประเทศได้ได้คุยกับภาษา เนี่ยมันทำให้คุณพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ดีมากๆอะค่ะ ค่ะก็อยากให้ส่งเสริมให้แบบอยากให้มหาลัยเรามีทุกปีถ้าแบบเรามีงบประมาณอย่างเงี้ยค่ะเราจะช่วยส่งเสริมให้อาจารย์เนี่ย เอ่อมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษดีขึ้น ค่ะอืม
อ่าที่พี่ถาม
จ้ะ
เวลาเวลาคิดว่าเวลาที่ที่ที่ใช้ในในการ อ่าฝึกภาษาอังกฤษครับประมาณเท่านี้เพียงพอไหมหรือว่าน่าจะโครงการน่าจะยาวกว่านี้
จริงๆแล้วถ้าถ้าให้คิดจริงๆอะถ้าโครงการได้ยาวกว่านี้อีกสักหน่อยอะค่ะก็คือ หรือว่ามีแบบโครงการต่อเนื่องได้เราได้แบบว่าพบ ได้แบบมีการฝึกอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยคิดว่าโครงการเนี้ยมันจะประสบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบจะได้ผลประโยชน์กับ เอ่อ อาจารย์ที่ได้ไปหรือว่าคนที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะได้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจากตอนแรกอะค่ะที่เราฝึกกันเดือนหนึ่งที่ออนไลน์ใช่ไหมคะอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันหูมันเริ่มกระดิกละเริ่มฟังได้แบบอ๋อฝรั่งเขาพูดมาแบบนี้พอเรายิ่งได้ไปอย่างเงี้ยช่วงที่อยู่ที่นู่นเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราฟังฝรั่งออกนะว่าแบบเขาพูดประมาณไหนจากที่เราแบบว่า คือตอนแรกนี่คือตื่นเต้นมากหูนี่ไม่กระดิกเลยอะไรเงี้ยค่ะงั้นถ้าเราคิดว่าถ้าเราได้อยู่อีกสักหน่อยหรือว่าได้ ได้ทำอะไรที่เราได้ฟังภาษาอังกฤษอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยเราคิดว่าภาษาอังกฤษ skill เราอะไรเงี้ยมันน่าจะดีเรื่อยๆแล้วถ้าสมมติว่าการฟังเราดีขึ้นทักษะแต่ละอย่างก็จะตามมาด้วย อาจจะแบบไม่ได้ต้องไปแบบที่แบบไกลๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบที่ใกล้ก็ได้แต่แต่ภาษาอังกฤษถือว่าสำคัญมากๆอะค่ะคิดว่า ค่ะ อย่างตอนนี้อย่างตอนนี้อะค่ะก็คือเหมือนเราไม่ได้ค่อยได้ใช้เงี้ยพอกลับมาปุ๊บ พอเราห่างช่วงเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาละภาษาอังกฤษเราเริ่มมีปัญหาอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ มีคำอ่าว่าไงคะ
ขอโทษนะครับ มี
ค่ะ
ถามคำถามนะครับ
เชิญค่ะอาจารย์
ครับ จาก ประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษ จากอดีตกับปัจจุบันคิดว่า มีการ พัฒนาและปรับปรุงกระบวนการการใช้ภาษาของตัวเองได้ดีขึ้นมากน้อยอย่างไรครับ
อืม ก็ จากอดีตเลยเงี้ยนะคะก็คือรู้สึกว่าเราฟังแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนเหมือนเราเรา ตอนที่เราฟังสมัยก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าเราฟังของฝรั่งพูดมาเราต้องมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วค่อยกลับมาเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่เราประมวลอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบช้าแล้วเข้าใจได้ยากแต่พอตอนหลังเนี่ยพอไปที่นี่มาเนี่ยบางทีการที่เราได้คุยกับเขาบ่อยๆการได้ฟังบ่อยๆเงี้ยค่ะมันเป็นแบบอัตโนมัติเลยว่า อ๋อเขาพูดแบบนี้แล้วเราก็สามารถตอบคิดเป็นภาษาอังกฤษตอบกลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบการได้ใช้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก อืมก็คือคิดว่าทักษะภาษาอังกฤษอ่ะมันดีขึ้นถ้าเราได้แบบ ได้ได้ได้ใช้อยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมจากตอนแรกที่แบบไม่ไม่กระดิกเลยว่าเอ๊ะเขาพูดอะไรหน้าอะไรเงี้ยตอนหลังก็รู้สึกว่าอ๋อเขาพูดประมาณนี้แต่เรายังมีปัญหาเรื่องการที่จะสื่อสารนะคะคือฟังอ่ะเราฟังดีขึ้นแล้วแต่การสื่อสารที่จะตอบกับเขาอะไรเงี้ยอันนี้ยังต้องพัฒนาโดยที่เราต้องกล้าพูดมากกว่านี้อะไร คิดว่าค่ะ ค่ะเชิญน้องแอมเลยค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ โครงการนี้อาจารย์คิดว่าสายสนับสนุนนะคะ ควรได้รับสนับสนุนด้วยไหมคะ
อ่าจากที่ที่ที่ไปมานะคะก็คือที่เราไปเนี่ยไม่ใช่มีแค่อาจารย์อย่างเดียวเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นสายสนับสนุนนะคะได้ไปด้วยแล้วรู้สึกว่า อ่าที่คุยกับพี่เขาอะไรเงี้ยพี่เขาก็เหมือน ทุกวันนี้เนี่ยค่ะภาษาอังกฤษมันมีความสำคัญมากเนาะเราอะต้องติดต่อกับคนไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวละในการติดต่อการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยการที่เราจะทำให้ให้แบบว่างานของเรามีประสิทธิภาพหรือได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าแบบได้ความรู้จาก คนอื่นๆหรือต่างชาติมากขึ้นเนี้ยค่ะอันเนี้ยภาษาอังกฤษก็เลยมีคิดว่ามันแบบสำคัญมากทั้งสายสนับสนุนแล้วก็สายวิชาการดังนั้นเนี่ยมหาลัยควรจะส่งเสริมทั้งทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนค่ะเพราะว่าทั้งทั้งสองสายเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพัฒนาตัวเองเหมือนกันเนี่ยค่ะ เราเราเราพี่สายสนับสนุนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอย่างที่เขาไปเนี่ยเขาก็เขาเก่งนะคะรู้สึกว่าเขาเขาเก่งแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเดี๋ยวนี้ก็มีนักศึกษาต่างชาติอะไรเงี้ยมาอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยคิดว่าแบบมีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเลยทุกๆทุกๆสายอาชีพทุกกลุ่มทั้งสนับสนุนและก็วิชาการอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะก็แต่อันนี้นิดนึงก็แบบที่แคนาดาอะไรเงี้ยค่ะก็ อ่าฝรั่งอะค่ะที่แคนาดารู้สึกเป็นฝรั่งที่แบบดีมากเงี้ยนะคะคือตั้งแต่รู้จักมารู้สึกว่าประเทศเนี้ยไปเรารู้ เขาแบบมีการทักทายกันตลอดแบบเจอเดินผ่านเนี่ยเขาก็จะแบบว่า Have a good day อะไรเงี้ยทุกครั้งทุกคนอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นฝรั่งที่แบบน่ารักแล้วก็ใจดีอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยก็อยากจะไปแต่แบบเออมันไกลแต่แบบแนะนำถ้าแบบใครมีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็ก็แนะนำเลยเป็นประเทศที่แบบดีมากๆ แล้วก็เหมือนที่ไปนะคะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์นุจรีที่ที่เหมือนไปแคนาดาด้วยกันแล้วท่านเสียอะไรเงี้ยนะคะก็ เราก็มีการคืออาจารย์ที่ที่สอนเนี่ยค่ะก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ก็ส่งเมลไปหากันเขาก็ยังแบบว่าตกใจมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบเออจะเสียอะไรอย่างเงี้ยเพราะยังอายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแสดงถึงแบบความผูกพันนะคะของการที่เราไปไปร่วมใช้ชีวิตกันมาเราไปทำกิจกรรมกันมาก็ ก็แบบอืม ก็พออาจารย์ท่านเสียก็รู้สึกแบบว่าเอออาจารย์ทางนู้นก็เสียใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะว่าไงคะ ว่าไงคะอาจารย์เด่น
เปิดไมค์ครับเขามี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 ใช้ภาษาอื่นไหมฮะ อย่างเช่นพวกฝรั่งเศสเยอรมันนะ
ไม่ไม่มีเลยค่ะ น่าจะไม่มีเลย ช่วงช่วงที่ไปช่วงที่ไปก็ส่วนใหญ่คนที่ไปทางนู้นส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นนะคะก็จะไม่มี อ่าก็จะมีญี่ปุ่นเยอะกับคน แล้วก็อินเดียอะไร พวกเนี้ยเยอะแต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะไม่ไม่มีภาษาอื่นเลย
อ๋อแล้ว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 เวลาอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันหยุดเนี่ยเอ่อกิจกรรมเนี่ยเราทำอะไรอะครับ
เออที่เราไปเนี่ยเราได้หยุดเสาร์อาทิตย์แค่เสาร์อาทิตย์เดียวนะคะคือวันเสาร์แรกก็คือมหาลัยเขาก็จะพาไปที่สวนดอกไม้อะค่ะที่เป็นที่เป็นแบบมีชื่อเสียงของวิกตอเรียอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนพาเราไปดูดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราแบบพูดภาษาอังกฤษกับเขาว่าแบบเออมีความรู้สึกอะไรยังไงส่วนวันอาทิตย์อะเรามีวัน free day วันเดียวก็คือวันอาทิตย์แล้วก็ เหมือนตอนนั้นก็เราไปดูปลาวาฬอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อันนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าใครจะไปไหนอะไรเงี้ยดังนั้นอะวันที่เราได้เที่ยวจริงๆหรือว่าแบบอันนี้จริงก็แค่วันเดียวอะไรเงี้ยที่เป็นวันพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะบางบางคนก็ก็จะไปที่ก็จะแบบเหมือนไม่ได้ไปไปที่อื่นก็จะไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตบางทีก็อาจจะไปดูนู่นดูนี่แถวๆนั้นเพราะว่าเพราะว่าเป็นเมืองเมืองที่แบบ ไม่ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะเราก็สามารถไปเที่ยวได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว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 ของนะครับของกินที่ที่แบบเออ
ของกิน
ปากเราไหมครับตอนที่เราไปนะครับ
ไม่ไม่เลยค่ะอาหารการกินที่แคนาดาโบเคยถามอาจารย์ว่าแบบเอ๊ะอาจารย์มีแนะนำไหมคะอาจารย์เขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะเพราะว่าที่แคนาดาเนี่ยไม่รู้จะแนะนำอะไรเลยเพราะอาหารเขาแบบมันไม่อร่อยเลยค่ะอาหารไม่อร่อยเลยคือแบบ ไม่อร่อยอ่ะคือไม่ได้มีแบบอาหารที่แบบว่าเขาเป็นโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยคือก็มันก็จะ ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับแฮมเบอร์เกอร์ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยถูกปากอะไรอย่างของโบเนี่ยตอนเช้าทุกวันเนี่ยจะมีปัญหามากเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปตอนเช้าเนี่ยต้องกินโรงอาหารใช่ไหมคะแล้วอาหารเขาก็จะเป็นอาหารแบบชั่งกิโลก็จะมีเบคอนมี ถั่วต้มมีไข่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่แค่เนี้ย
อ๋ออย่างนี้อาจารย์วิไลวรรณกลับมาก็น้ำหนักก็ต้องลดสิครับใช่ไหม
<laughs> น้ำหนักลงน้ำหนักก็น้ำหนักลงนิดนึงค่ะตอนนี้ก็ยังก็เนี่ยก็ขึ้นมาปกติแต่ช่วงนั้นน้ำหนักลงนะเพราะมันกินไม่ได้จริงๆมันไม่อร่อย ใช่แล้วอาหารก็แพงค่ะอืมอาหารก็ค่อนข้างแพงค่า ค่าเงินเขาก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญเขาก็ประมาณยี่สิบสองบาทเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ค่อนข้างที่จะสูงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปกินในโรงอาหารแล้วเพราะมันแพงแต่ก็กินไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปัญหาเหมือนกันอาหาร ใช่ แต่ก็อ้วนเหมือนเดิมค่ะพี่ อีกค่ะ <chuckles> แล้วก็แล้วก็ที่ที่นู่นก็วิกตอเรียเหมือนเหมือนเป็นเกาะนะคะแล้วงั้นเราก็อยู่ได้แค่ในเกาะอะไรเงี้ยแต่ อืมตอนที่จะกลับมาก็เราก็ต้องนั่งจากวิกตอเรียค่ะไปที่แวนคูเวอร์ก่อน แล้วแล้วถึงจะแวนคูเวอร์อะ กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาเดินทางที่ไปเนี่ย เราใช้เวลาเดินทางเกือบเกือบสองวันนะคะแบบเฉพาะขาไปก็เกือบวันครึ่งแล้วค่ะกลับก็อีกวันครึ่งอะไรเงี้ยดังนั้นแบบว่าเหนื่อยมากพอไปถึงที่นู่นวันแรกก็ต้องเข้าเรียนเลยอย่างเงี้ยค่ะคือทางนู้นเขาจะจัดโปรแกรมการเรียนค่อนข้างที่จะแน่นแบบเรียนตลอดเรียนตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็อันนี้ก็เลยทำให้เราเหมือนได้ ภาษาอังกฤษขึ้นมา เยอะเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ มีไหมคะ ซึ่ง พี่นกน่าจะไม่มีคำถามแล้วไหมเออ มีคำถามไหมคะ ก็ ก็ค่ะก็นั้นถ้าไม่มีคำถามแล้วก็เนี่ยค่ะก็คือเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากๆค่ะก็ถ้าสมมติมีโครงการแบบนี้อีกอะค่ะก็แนะนำให้อาจารย์ทุกท่านอะไรเงี้ยได้ได้ลองลองไปดูอะค่ะก็พบ น่าจะแบบเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะอ่าไม่มีอะไรก็ <chuckles> พี่นกหนูปิดเองได้เลยไหมเอ่ย
ได้เลยค่ะอาจารย์โบ
ค่ะก็ก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์ทุกท่านแล้วก็น้องๆพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะคะที่ที่ได้เข้ามาเออมาฟังแบบว่า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโบนะคะก็ถ้ามีเหตุการณ์ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะที่เข้าฟังสวัสดีนะคะ